เสวยความสบายดี ในการปฏิบัติของเขาขึ้นมา จากพุทธพจน์ที่พระสัมมาสัม
ติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะ
โณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปริวารังสัปริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะทุสสัง
กะฐินะทุสสัง
อิมินาสกาเลนะ พุทธัง
ท่านลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญอาจารย์นวัฒน์บุญประเสริฐครับถวายตาลปัตรใหม่
สุวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสา
ฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอย ตกลงในที่ประชุมสงฆ์ มิได้จำเพาะคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ
เจ้า พิจารณาแล้วเห็นสมควรแด่ ท่านอาจารย์พระ
สิ่งที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้เราต้องเคร่งครัดมาก นะครับสิ่งที่เราสำคัญมากผมไม่ว่าเป็นผมภูมิใจเลยครับ จากนครสวรรค์มาเพื่อตายโดยเฉพาะเลยนะครับ คือความเคารพ คุณกาญจนาตั้งธนวิทย์คุณเสงี่ยมหนอทราย
ทางทางนี้หน่อยนะครับ
ครับ ทางโน้นครับทางโน้นครับ
สีลัง วิโสตาเย
สาธุ
มาติยามิ
สาปาตาเวรมณีสิกขาปะ
ครับศูนย์หกศูนย์นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ยังไม่นิ่งนะครับแต่ตอนนี้ครับหนึ่งแสนห้าหมื่นหกสิบบาทนะครับ